ฮาเวิร์ดหวังเปิดใจมาเมืองไทยเพราะอยากมาเที่ยวและพบเอมมี่ นาธานยังไม่มีเงินใช้หนี้บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ปอเอเผยน้องคูฮอตถูกรุมจองตัวออกอีเวนต์ เวเนพาวโทไม่กินเนื้อแดงเพราะลีโอนาร์โด ดิคาปริโอบริตนีย์ สเปียร์เชียร์ลูกชายแข่งฟุตบอล สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยเครื่องสำอางชีเน่ AJ DVD Home Theater ภาพยนตร์คู่กรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะครับกิรติครับผม
ฝนนันทการนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนายตะเทนนะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราสองคนแล้วนะคะ เจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ จะเจอกัน 2 ช่วงเลยนะ
ครับผม
11:30 น.และ 21:30 น.นะคะ
พร้อมอัปเดตข่าวบันเทิงนะฮะทั้งบันเทิงไทยและบันเทิงต่างประเทศแบบครบทุกรสสดทุกประเด็นร้อนดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ มาเริ่มข่าวแรกเลยนะคะ กับข่าวร้อนๆค่ะ ที่เราตามต่อเนื่องกันมานะคะในวงการบันเทิงไทยนั่นเองค่ะกับการขอหมายศาลนะคะ
ครับ
จับกุมตัวฮาเวิร์ดหวังเพื่อนำมาดำเนินคดีค่ะ
รวมถึงการเปิดปากนะฮะถึงสาเหตุที่เขาเดินทางมาเมืองไทยในครั้งนี้จนถูกจับกุมตัวครับ
ค่ะ
ตำรวจสน.ลาดพร้าวนำหมายศาลไปควบคุมตัวอดีตนักร้องสุดเช้าฮาเวิร์ดหวังมาดำเนินคดีต่อ ก่อนจะถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผลักดันออกนอกราชอาณาจักรไทยเพราะมีความผิดคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยตำรวจสน.ลาดพร้าวเผยว่าการที่ฮาเวิร์ดบุกเข้าไปในบ้านแฟนสาวกลางดึกพร้อมทุบกระจกนั้นเป็นคดีอาญาที่ยอมความกันไม่ได้ จึงต้องนำตัวมาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม ฮาเวิร์ดหวังให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าก่อเหตุจริง แต่ไม่มีเจตนาทำลายข้าวของค่ะ ส่วนที่เปลี่ยนชื่อแล้วกลับเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา เป็นเพราะต้องการมาหาแฟนสาวและเที่ยวสงกรานต์เท่านั้น โดยขณะที่ถูกควบคุมตัวตนได้เขียนจดหมายขอโทษคุณแม่ สาวเอมมี่และแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวัง ซึ่งต่อไปนี้ตนจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
ผมเอาของขวัญไปให้เขาครับครับ ไม่ได้บุกเข้าบ้านเขาครับ จริง ๆ ผมต้องโทษใครไม่ได้เลยครับ โทษตัวเองนะฮะครับผมเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน ถึงทุกวันนี้ต้องโทษตัวเองนะครับผมคิดว่าผมไม่ปรับปรุงแล้วครับผมปรับปรุงดีพอมากแล้วครับ แต่ว่าแค่เบาๆเรื่องผู้หญิงครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงาน ผมก็เครียดครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมไม่น่าสงสารคุณแม่มากกว่าครับผม
ขณะที่ในช่วงเย็นนะคะสาวเอมมี่แม็กซิมก็ได้รุดมาให้กำลังใจหนุ่มฮาเวิร์ดโดยเปิดใจว่าตนรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะตอนแรกตนตั้งใจแค่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น ไม่ได้อยากให้เรื่องราวบานปลายอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
ก็รู้สึกไม่ดีแหละค่ะ จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยค่ะ ไม่เคยทะเลาะกันแรงๆไม่เคย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวหนุ่มฮาเวิร์ดหวังไปฝากขังไว้ที่ศาลอาญารัชดาในช่วงเช้าวันนี้ เนื่องจากสน.มีอำนาจควบคุมตัวได้แค่ 48 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งทนายของหนุ่มฮาเวิร์ดก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ยื่นประกันตัวต่อศาลต่อไป
มาต่อที่อีกหนึ่งอดีตนักร้องนะคะนาธานโอมานั่นเองค่ะ
ครับผม
หลังจากที่เขาติดคุกนะคะในคดีฉ้อโกงเมื่อปีก่อนตอนนี้ก็ออกมาทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็พร้อมปรากฏตัวผ่านสื่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดใจในหลายๆเรื่องครับ
หลังจากหายหน้าไปปีกว่าล่าสุดนักร้องเจ้าของฉายาลับลวงแหลนาธานโอมานก็โผล่มาเปิดใจในรายการบอก9เล่า10เมื่อเย็นวานนี้ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้รับอิสระจากเรือนจำหนุ่มนาธานก็ไปใช้ชีวิตที่พัทยาด้วยการเป็นพนักงานในโรงแรมและคอยเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานของเรือนจำแบบฟรีๆมาตลอดเพื่อหวังชดเชยกับความผิดที่เคยทำแต่นี่กว่า 700,000 บาทที่ค้างอยู่กับน้ำมดคู่กรณีนาธานบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีไม่หนีแต่ยังไม่พร้อมจะจ่ายค่ะ
จะให้ท่านเอาตรงไหนล่ะเอากางเกงไปแลกหรือว่าไปขายตัวล่ะหรือว่ายังไงหรืออะไรก็ดีก็คิดว่าคงยากแต่ขณะเดียวกันคือเราติดคุกแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้จะให้เราติดคุกอีกไปไม่ได้เพราะมันเป็นอาญาเราติดคุกไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะไม่สามารถติดคุกได้อีกเงินแค่700,000เมื่อก่อนมันอาจจะดูน้อยแต่ตอนนี้มันเยอะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆท่านคิดว่ามันไม่ได้มันไม่ง่ายมันไม่ยากเพราะท่านเป็นคนแบบหาเงินง่ายแต่ว่าทีนี้ในการหาเงินเราต้องระวังมากขึ้นโดยที่ไม่ไปหลอกใครอีกอะไรเงี้ยไม่มีแล้วครับมีแต่ใน Google นะครับตัวจริงไม่ลวงโลกแล้วก็ยอมรับนะไม่ได้ว่าเลยจริงๆเขายอมรับจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็ทำใจได้แล้ว ก็พยายามจะทำต่อไปทำให้มันตรงข้ามอ่ะมันจะได้เตือนเราด้วยว่านั่นอ่ะนั่นคือเป็นเหมือนตราที่ตั้งไว้เราไว้แล้วแต่ว่าในการที่จะให้ตรามันหายไปเราก็ต้องปฏิบัติเวลาเท่านั้นที่จะพูดได้
หลังจากนี้นะคะหนุ่มนาธานก็มีแผนจะออกพ็อกเก็ตบุ๊กแชร์ชีวิตของตัวเองเร็วๆนี้แถมเจ้าตัวยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับโปรเจกต์หนังของอดีตผู้จัดการส่วนตัวชิอนุชาที่เตรียมหยิบชีวิตลวงโลกของเขามาสร้างเป็นหนังแต่ปฏิเสธที่จะแสดงนำเพราะไม่อยากให้อดีตตามมาหลอกหลอนอีกค่ะ
เขาเขียนบทเสร็จแล้วมั้งครับแล้วก็ดูเหมือนจะแบบพยายามที่จะเรียบเรียงอยู่แล้วก็จะทำ screen test อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ท่านก็ไม่ได้ท่านก็เขาก็ติดต่อมาเดือนละครั้งสองครั้งแต่ทีนี้ก็ท่านก็คิดว่าถ้าเกิดยังไงท่านก็มีค่าลิขสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วถ้าเกิดเขาทำจริงท่านก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ท่านก็จะไปจ่ายน้ำมดได้แล้วก็เพราะว่าเราค่าลิขสิทธิ์หนังเราก็ได้เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่เล่นเองถ้าเป็นประวัติตัวเองโอ้โหกลับไปเล่นเรื่องเดิมคงจะหลอนน่าดูเลยอะวิ่งหนีนักข่าวอย่างเงี้ยคงจะหลอนมาก
ส่วนกระแสข่าวลือว่านาธานขายบริการทางเพศอยู่ที่พัทยา รวมถึงนำเงินกว่า 30,000 บาทที่ถูกหวยมาอัพหน้าใหม่ นักร้องลับลวงแหลก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง เพราะถ้าคิดจะทำคงทำไปนานแล้ว ส่วนลาภก้อนโตที่ได้มาก็เอาไปบริจาคเพื่อพัฒนาเรือนจำที่จังหวัดเลยค่ะ
มาที่ความคืบหน้าล่าสุดของคดีความของฮาเวิร์ดหวังนะคะหลังจากที่เขาต้องนอนห้องขังที่สน.ลาดพร้าวไป1คืนนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะเวลา
ครับผม
11 นาฬิกาค่ะตำรวจสน.ลาดพร้าวเนี่ยก็ได้นำตัวฮาเวิร์ดหวังนะคะอดีตนักร้องชื่อดังไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะคะซึ่งมีสื่อมวลชนไปดักรอทำข่าวจำนวนมากค่ะโดยฮาเวิร์ดก็ใช้ผ้าคลุมศีรษะค่ะและก็ใบหน้าตลอดเวลานะคะแล้วก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆด้วยส่วนมารดาค่ะก็มาให้กำลังใจลูกชายภายหลังค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับทางทนายความของฮาร์วาร์ดก็เดินทางถึงศาลอาญารัชดาแล้วนะครับโดยเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 90,000 บาทครับมายื่นประกันตัวภายในวันนี้นะจะทราบว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวครับผม
ค่ะ ส่วนความคืบหน้าต่างๆนะคะ เราก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะคะ ติดตามได้ทุกช่วงของ Nine Entertain ค่ะ
อย่างวันนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะใน Entertain Night Live ครับผม
ใช่ค่ะ
มาต่อกันที่นาง
อ่ะ